สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ the Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณใน 1-16 พฤศจิกาค่ะ พฤศจิกานี้ดูไว้เพื่อเป็น guideline สำหรับชีวิตนะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณนะจ๊ะมากันที่ราศีเมษค่ะ มากันที่ราศีเมษมาดูซิว่าในเดือนนี้ ชีวิตการงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ ไพ่เงินขึ้นมาไพ่งานขึ้นมา เอ๊ะอยากลาออกจากงานเหรอ บางคนอาจระวังเรื่องของการรู้สึกความรู้สึกที่มันอึดอัด The Star บางคนอาจจะได้งานใหม่ไหม ถ้าคุณลาออกจากงานหรืออยากออกจากงาน หรือบางคนตกงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว โอกาสของการได้เริ่มต้นชีวิตมาเริ่มต้นงานใหม่กำลังจะเกิดขึ้นถามว่างานใหม่นั้นดีไหมดีนะดีนะ อ่ะโอเค Two of Cups ความรักก็มา งานก็มาเงินก็มาอ่ะ ไพ่ใบแรกเป็น Knight of Pentacles ค่ะ ช่วงนี้ถ้าคนทำงานอยู่ในสถานการณ์ของการงานอาจจะเป็นการงานที่มีความมั่นคง แต่คุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ หรืออยากออกจากงานและอาจจะดูว่าการงานที่เราทำหนักมากเหนื่อยมากชีวิตงานกับเงินไม่ balance <laughs> งานเยอะงานหนักงานเหนื่อยแต่เงินน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมองถึงสถานการณ์นั้นได้ บางคนตกงานและเริ่มต้นถามว่าคุณอาจจะได้งานใหม่เป็นงานใหม่ที่ดีด้วยและถามว่าดีไหมการเริ่มต้นใหม่การตกงานก็ไม่ได้ดี ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี อาจจะเป็นอะไรที่ดีก็ได้นะจ๊ะ คือการเริ่มต้นใหม่หรือข่าวดีบางคนรองานสมัครงานแล้วรองานใหม่ อาจจะถูกเรียกตัวก็ได้นะจ๊ะ หรือว่าในบางคนให้ระวังสถานการณ์ของการที่คุณอาจจะคาดหวังกับงานเกินไป หรือว่าคุณทำอะไรผิดพลาดในการทำงานก็ได้ หรือว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นกับบางคนตกงานแบบกระทันหันเลยนะในบางคนนะพอตกงานแล้วคุณก็อาจจะมองหางานใหม่ก็ได้ ลักษณะแบบนั้น หรือบางคนอาจจะคาดหวัง ในบางคนนะจะคาดหวังในเรื่องของการทำงานที่ดูแล้ว เราไม่อาจจะแบบ มันอาจจะคาดหวังเกินไปอ่ะแล้วการทำงานที่เห็นอยู่มันเกินความคาดหมายเกินความคาดหวัง <laughs> อารมณ์ประมาณเหมือนคุณอาจจะคาดหวังกับมันเยอะไง ถ้าคุณขยันและก็ทำงานไปเรื่อยๆมองถึง ไปสักพักใหญ่ๆงานนี้จะมองเห็นความมั่นคงในเรื่องของเงินและงานได้เช่นเดียวกันหรือคุณไปเริ่มงานใหม่แล้วก็ร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือร่วมงานกับคนอื่นๆก็สามารถ จะไปได้ดีนะ เมษนะ ช่วงนี้บางคน มีโอกาสได้กลับไปอยู่บางคนอาจจะย้ายถิ่นฐานนะย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐานหรือการไปทำงานอีกจังหวัดหนึ่งไปทำงานไกลๆจากที่เดิมที่เคยอยู่หรือบางคนอาจจะย้ายกลับไปทำงาน กับครอบครัวมองถึงคุณทำงานจังหวัดหนึ่งแล้วก็ ออกจากงานเนี่ยตกจากงานเนี่ยย้ายกลับไปอยู่บ้านกับครอบครัวก็ได้เหมือนกันแต่คุณกำลังมีความรู้สึกถึง อาจจะเกิดความไม่แน่ใจว่าการเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นชีวิตใหม่งานใหม่สังคมใหม่มันจะโอเคสำหรับคุณคุณเกิดความลังเลเกิดความสงสัยเกิดความไม่แน่ใจนะจ๊ะการทำงานในคนบางคนระวังด้วยเรื่องของการทำงานที่มีคนก็ นินทาว่าเราลับหลังหรือบางคนก็ มีความรู้สึกที่ไม่โอเคกับเราบางคนมีโอกาสย้ายงานย้ายการหรือย้ายแผนกได้คุณอาจจะถูกนินทาว่าร้ายหรือถูกเลื่อยขาเก้าอี้ก็ได้ คือแบบพอไปทำงานแล้วเขาก็ ไม่ ชอบเราหรือนินทาว่าร้ายเราใส่ร้ายเราลับหลัง ก็ได้เหมือนกัน มันมีเกณฑ์ของการโยกย้ายจริงๆนะ ย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงานย้ายการย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐานบ้านเกิด เช่นเราทำงานจังหวัดหนึ่งย้ายถิ่นฐานไปอีกจังหวัดหนึ่งซึ่งมันมีเกณฑ์สูงที่คุณอยากจะไปเริ่มต้นใหม่แต่คุณยังเกิดความกังวลใจว่าการเริ่มต้นใหม่เพราะว่าเรายึดติดอยู่กับที่เดิมๆเรารู้สึกว่า เราอยากจะ เราอยากจะอยู่ที่เดิมมากกว่าเพราะเราอาจจะยังไม่แน่ใจกับสิ่งใหม่ๆที่เราได้รับ บางคนมีเกณฑ์ของการได้โชคได้ลาภหรือได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ บางคนถ้ารอมรดกรอทรัพย์สินรอเงินรออะไรสักอย่างคุณอาจจะมีโอกาสได้มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตๆก้อนนี้เข้ามานะจ๊ะ บางทีรถเสียต้องซ่อมโทรศัพท์เสียของเสีย ความรู้สึกที่เสีย ความรู้สึกที่เสียยากแท้จะดึงกลับมาลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะ บางทีเรารู้สึกว่าการทำงานอะไรก็แล้วแต่เหมือนเราทุ่มเทให้กับการทำงาน ลงแรงลงกายลงใจแล้วเราไม่ได้รับอะไรตอบแทนกลับมาเลยนะจ๊ะมีโอกาสหรือบางคนมีเกณฑ์ของการได้โยกย้ายคืออาจจะได้โยกย้ายเพราะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ มีนะย้ายไปแล้วดีไหมดีนะถ้าคุณได้โยกย้ายเพราะไอ้ที่เก่ามันไม่โอเคสำหรับคุณแล้วมัน ที่เก่ามันเหมือนหมดหวังยังไงไม่รู้มันเหมือนหมดหวังมันหมดแรงกับการทำงานหรือมันไม่โอเคสำหรับคุณ นะจ๊ะเมษ ช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยก็ได้นะหรือบางคนกำลังตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานก็ตามมันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากหรือการตัดสินใจย้ายถิ่นฐานที่คุณไม่แน่ใจเลยคุณมีความกังวลใจมากคุณไม่แน่ใจกับการย้ายงานใหม่หรือการย้ายถิ่นฐานหรือการไปทำงานที่ใหม่นั้นมันจะดีสำหรับคุณและมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดูยากลำบากสำหรับตัวคุณเองเกิดความไม่แน่ใจเกิดไม่แน่ใจในทิศทางที่คุณจะเดินทำให้คุณเกิดความคิดมากกังวลใจมากเครียดมากจิตตกมากเป็นพิเศษลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะอ่ะมาในเรื่องของความรักกันในเรื่องของความรักค่ะถ้าคุณมีความรักอยู่บางคนให้ระวังในทิศทางของความรักความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่มันเหมือนถึงจบถึงจุดสิ้นสุดในความสัมพันธ์บางคนอาจจะเลิกกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวและบางคนก็มีรักครั้งใหม่แล้วด้วยหรือในบางคนอาจจะมีทางเลือกหรือมีใครเข้ามาในชีวิต อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกถึงความรู้สึกที่อิ่มเอมใจมีความรู้สึกที่ชอบคนนี้เราชอบเขาเขาชอบเราเราควรจะตัดสินใจเดินไปไหมเราควรถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราควรจะตัดสินใจเพื่อการเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้เพราะว่าบางคนอาจจะมองถึง การเจอสิ่งใหม่ๆแล้วไม่แน่ใจว่าเรารักกันแล้วมันจะไปในสถานการณ์ที่ดีได้ คุณเกิดความกังวลใจเกิดความสงสัยไม่แน่ใจนะคะซึ่งบางคนถ้ามีรักอยู่ก็ระวังรักพังถ้ารักพังในกรณีของรักพังแต่เรายังมีรักสำรองหรือมีคุณอาจจะไปชอบใครหรือใครมาจีบคุณโอกาสในการมีความสัมพันธ์ในความรักใหม่ๆมีค่ะ แต่ยังมองไม่เห็นทิศทางในความสัมพันธ์นะแล้วดีไหมล่ะทิศทางในความสัมพันธ์ยังไม่แน่ใจ ยังไม่ แน่ใจในความรัก ครั้งนี้ยังเป็นความรู้สึกว่าเขาจะจริงใจกับเราไหม ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะโอเคกับเราไหมยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะไปกันได้ดีไหมเหมือนคุณเกิดความลังเลกับการเริ่มต้นใหม่เกิดความสงสัยในตัวเองเกิดความรู้สึกถึง ความรักที่บางครั้งเรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยทำอะไรเพื่อเราแต่เราทำเพื่อเขามากอารมณ์ประมาณนี้ บางคนนะถือคนรักไว้สองคนให้ระวังในเรื่องของการถือคนรักไว้สองคนด้วยแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะแบบตัดคนนั้นอะตัดใครบางคนออกไปจากใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคนรักคนนั้นอาจจะเป็นอะไรที่ลังเลว่าเราควรปล่อยมือใครกันแน่คุณจะเกิดการรู้สึกว่าปล่อยมือใครกันแน่ปล่อยมือคนเก่าหรือปล่อยมือคนใหม่หรือว่าเราจะเอายังไงดีหรือเราจะคีบคนในมือไว้สองคนเลย นั่นแหละ บางคนอยู่ในรักสามเศร้ารักซ้อนบางคนอาจจะเกิดอาการของการที่เราไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความสุขนักค่ะแต่ว่าเราก็พยายามทำหรือไม่ทำอะไรก็ตามมันไม่สุขเราจะเลือกทางไหนดี เกิดความลังเลในตัวเองจะเลือกใครเลือกยังไงเขาเลือกเขาแล้วเราจะเจ็บไหมเราจะขนาดเราไม่เลือกเราจะเจอสถานการณ์นี้มันจะโอเคไหมสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเกิดความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นในใจแล้วมันทำให้คุณไม่มีความสุขถ้าคุณอยู่ในกรณีรักซ้อนเลือกซะเพราะว่าสุดท้ายอ่ะคุณอาจจะไม่เหลือให้ใครเลือกอีกเลยก็ได้ นะจ๊ะ ถ้าอยากได้ความรักที่มั่นคงถ้าอยากได้ใครบางคนคนนี้ไว้ต้องแสดงความจริงใจออกไปก่อนถ้าคุณ เป็นรักที่แบบกักกักกักมันอาจจะเกิดปัญหาในภายภาคหน้าได้ระวังไว้ให้ดีนะจ๊ะ คนบางคนอาจจะมองถึงสถานการณ์เก่าๆอาจจะอยากจะเลิกแต่ก็ยัง รู้สึกถึงความผูกพันรู้สึกถึงความรักครั้งเก่ารู้สึกถึงการมีส่วนร่วมในการที่เราอยู่ร่วมกันมายากต่อการตัดสินใจดีๆในเดือนนี้โอเคไหมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ the Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้ <coughs> เราจะมาดูสถานการณ์ความรักการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของราศีเมษค่ะมาที่ราศีเมษแล้วนะจ๊ะเรามาดูกันว่าชีวิตโดยรวมๆของคุณใน 16 ถึง 30 พฤศจิกาค่ะ จะเป็นเช่นไรดูเป็น guideline นะคะดูเป็น guideline สำหรับชีวิตคุณนะคะดูให้เป็นบันเทิงดูเป็นคำๆก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นอาจารย์ดูแบบตะวันตกวันที่วางไว้ใต้คลิปแล้วคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ในราศีอะไรถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้หรือถ้าคุณบอกว่าคุณดูไทยแล้วแม่นคือมันเป็นดวงโดยรวมๆคุณดูได้ทั้งลัคนาราศีแบบไทยแบบตะวันตกโอเคไหมอ่ะเมษ เรามาดูกันซิว่าชีวิตคุณเดือนนี้ดูไว้เพื่อเป็นการตั้งรับเป็น guideline นะจ๊ะ ดูแลอย่าซีเรียสเยอะ ดูแลอย่าด่าอาจารย์เยอะโอเคไหม อ่ะมาดูกันว่า ไพ่ใบแรกของคุณเป็น King of Cup โอ้โอเมษมีความรักใหม่อีกแล้วเหรอมีไปแอบรักชอบใครไปแอบรักเขาชอบใครหรือเปล่าหรือว่า ใครมาแอบรักแอบชอบคุณความรู้สึกใหม่ๆของด้านความรักอ่ะ มากันที่งานเงินก่อนแล้วก็ชีวิตโดยรวมๆของคุณนะคะไพ่ใบแรกเป็น King of Cup King ถือถ้วยค่ะ เป็นลักษณะของคนที่มีความนิ่ง เป็นคนนิ่งเป็น เรียกว่าตอนนี้อารมณ์คุณคือนิ่งเป็นเย็นได้แล้วไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่า ไม่ฟุ้งซ่านมากนักช่วงนี้อารมณ์นะจ๊ะอารมณ์เป็นคนที่นิ่งเงินค่ะการเงินยังดีอยู่มากสถานการณ์การเงินดีชีวิตดีหรืออาจจะมองถึง การทำงานซึ่งมันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคมีคู่แข่งเยอะมากทีเดียวบางคนกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่นะคะมีโอกาส ได้งานใหม่ได้เริ่มต้นใหม่ได้รับข่าวดีหรือบางคนอาจจะมองถึงสถานการณ์การเงินที่แบบ อยากได้เงินมากกว่าเดิมอะทำงานแล้วก็อยากได้เงินเดือนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรารู้สึกว่าการที่เราทุ่มเททำงานแบบทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจเราก็หวังผลตอบแทนที่จะได้รับเหมือนกัน ความสำเร็จความสุขสิ่งที่คุณทำไปเมื่อในอดีตไม่ว่าจะเป็นจิตใจที่ดีการชอบช่วยเหลือผู้อื่นหรืออะไรก็ตามที่คุณเคยทำมามันจะส่งผลให้ชีวิตคุณ ก้าวหน้าในอาชีพการงาน การงานของคุณจะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะบางคนอาจจะ ได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายนะคะมองถึงอนาคต ที่สดใสนะจ๊ะจะมีข่าวดีเกี่ยวกับครอบครัวหรือข่าวดีเกี่ยวกับความสำเร็จบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โบนัสได้เงินเดือนเพิ่มหรือบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นไปตำแหน่งใหม่ซึ่งมันเป็นภาระที่หนักอึ้งแต่คุณก็ยินดีที่จะทำการงานมีความมั่นคงดีค่ะจริงๆมันดูมันอาจจะแบบถามว่าได้อย่างที่ใจเราต้องการไหมไม่ได้อย่างที่ใจเราต้องการแต่มันโอเคถามว่าโอเคไหมมันโอเคนะมันโอเค บางคนมีข่าวดีในเรื่องของครอบครัวอาจจะมีบุตรหลานบริวารมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ๆเข้ามาในบ้านทำให้เขารู้สึกยินดีปรีดาหรือคนบางคนอยู่กับครอบครัวมีความสุขกับครอบครัวดีนะคะคุณเป็นคนรักครอบครัวนะ มากๆเลยด้วยนะจ๊ะ แต่บางครั้งก็ดูน้อยอกน้อยใจในผลของการกระทำเหมือนกันบางทีรู้สึกว่าช่วยอะไรใครไปมากเท่าไหร่ เขาก็ไม่เห็นคุณค่าของเราอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ มีเกณฑ์ของการไปทำบุญด้วยนะไปทำบุญไปไหว้พระ ไปทำบุญไปไหว้พระคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีศีลธรรมในใจอยู่นะรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่นะ เมษเป็นคนที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะจ๊ะจากที่มองเป็นคนดี เป็นคนชอบช่วยเหลือแม้กระทั่งความคิดบางทีความคิดของคุณอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นชี้แนะแนวทางบางทีให้ยืมตังอะไรอย่างเงี้ยนะ ไพ่ของความรักค่ะ มาที่ไพ่ของความรักกัน มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นมองความรักใหม่ๆคุณกำลังตกหลุมรักใครอยู่หรือเปล่าคะแต่ความรักเนี่ยมันทำให้คุณดีนะมันทำให้คุณมีความสุขดีแต่ว่ามันยังไม่มีสถานะมันยังคงไปได้เรื่อยๆนะจ๊ะ มองถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆค่ะมองถึงการเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี้อีกยาวไกลนะคะถ้าคุณจะมองถึงความสัมพันธ์ยังไม่ต้องรีบร้อนเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งรีบร้อนเรายังมีเวลาดูใจดูปรับความประพฤติดูการเข้ากันได้ยังต้องดูอีกยาวนานนิดนึงก็ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นนะจ๊ะความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถ้าคนมีครอบครัวก็ดูมีความสุขในด้านครอบครัวดีนะคะ มองถึงความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์คนรักเก่ากลับมาขอคืนดีไหมคะบางคนอาจจะมองถึงการเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่หรือเลือกจะกลับไปกับคนเก่านะคะมีคนเก่าอาจจะมาขอโอกาสหรือบางทีคุณลังเลต่อการตัดสินใจลังเลในอะไรลังเลว่าจะเดินไปข้างหน้ากับคนใหม่หรือว่าจะไปให้โอกาสกับคนเก่าดีนะจ๊ะ ลักษณะแบบนั้น ไพ่ของคนใจบุญ บางทีถ้าคุณอาจจะอยากได้ความช่วยเหลือนะตอนนี้ไม่ว่าจะช่วยเหลือในด้านของอะไรนะคะบางคนก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือมีคนหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นไมตรีเขาเรียกว่ามีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะด้วยใจที่คุณเป็นคนใจดีนะ มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจค่ะบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณการตัดสินใจหรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกถึงภาระต่างๆหรือความไม่สบายใจในสิ่งต่างๆที่ได้รับอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากรับรู้รู้มากปวดหัวมากเครียดมากกังวลมากจิตตกมากคุณปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้ยังไม่อยากตัดสินใจหรือยังไม่อยากจะเลือกเดินสิ่งไหนอยากจะปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานไปก่อนเพื่อคิดไต่ตองทบทวนเพื่อดูสถานการณ์ก่อนบางครั้งคุณบอกว่าก็ไม่ได้อยากตัดสินใจถ้าถูกกดดันในการตัดสินใจคุณจะเฉยกับการตัดสินใจชะลอต่อการตัดสินใจเลือกไม่ได้ซ้ายหรือขวามันเลือกลำบากมันเลือกลำบากนะคะ มีความใจร้อนอยู่ตรงนี้ค่ะมีโอกาสบางครั้งนะคุณนะ โอกาสมันมีเข้ามาแต่ยังลังเลต่อการตัดสินใจบางทีอยากจะไปแล้วแต่บางทีก็ไม่อยากไปบางทีจะตัดเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่มันดูสับสนมันวุ่นวายอยากจะตัดเรื่องราวเหล่านั้นออกไปจากชีวิตบ้างลักษณะของคุณอาจจะเจอแบบ บางที เรื่องทุกเรื่องในชีวิตอะก็ไม่ต้องเก็บมาเป็นประเด็นในชีวิตมากขนาดนั้นนะคะปล่อยวางมันบ้างก็ได้ปล่อยมันเยอะๆเลยก็ดี มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางคนนะถ้าสมมติคุณอยากจะได้งานใหม่มีโอกาสของการได้งานใหม่ค่ะมีโอกาสของการได้เงินพิเศษหรือมีโอกาสของการได้ ได้โอกาสใหม่ๆในการเริ่มต้น บางคนเริ่มต้นงานใหม่บางคนเริ่มต้นการเงินบางคนเริ่มต้นความคิดกำลังลงมือทำกับสิ่งที่คุณใฝ่ฝันไว้ทำงานที่คุณรักที่คุณชอบโอเคไหมอ่ะไปที่คนโสดกันค่ะ ไปดูคนโสดกันสิคนโสดคนโสด คนโสดใครจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณไหมคะคนโสดช่วงนี้ โสด ไพ่ของสเตนคุณอาจจะดีลกับราศีสิงห์ราศีกุมภ์ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ราศีพฤษภ คนโสดค่ะคนโสดรอไปก่อนนะจ๊ะอดทนรอนิดนึงถ้าคุณยังความรู้สึกของคุณยัง มีความรู้สึกอะไรก็ตามที่ค้างคาใจช่วงนี้อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนไปก่อนนะคะเพื่อนจะช่วยบรรเทาความตึงเครียดในอารมณ์คุณได้ไปเริ่มราไปปาร์ตี้บ้างเดินทางบ้างไปเที่ยวสนุกสนานบ้างเพื่อผ่อนคลายตัวคุณเองเพราะคุณมีความตึงเครียดในอารมณ์สูงคนโสดยิ้มแย้มแจ่มใสอาบน้ำปะแป้งรอไว้ค่ะนะ อะไรที่ผ่านมาให้คุณเยียวตัวเองก่อนให้เยียวยาตัวเองให้เรียบร้อยให้มีความสุขมีความสดใสแล้วคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆจะได้เจอคนใหม่ๆนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะจะชัดเจนขึ้นไหม ชัดเจนว่าเรา เป็นรักที่เขาไม่เลือกชัดเจนว่าเราเสียใจอยู่ซ้ำๆเดิมๆชัดเจนว่าไปไปกลับกลับกันอยู่ร่ำไปชัดเจนว่าใครบางคนในที่นี้เรารักเขามากเขาเป็นครอบครัวของเราเรายังห่วงแหน มันไม่ชัดเจนเพราะใครบางคนในที่นี้เขากลับไปหาคนเก่าหรือเปล่าคะ เรายังไม่ใช่ที่หนึ่งในใจเขาเพราะฉะนั้นก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไปค่ะ รักสามเศร้ารักซ้อนล่ะ รักสามเศร้ารักซ้อน ถ้าคุณเจอรักสามเศร้าหรือรักซ้อนยังไงเสียเขาบอกว่า เขา สิ่งที่เขาเลือกคือเขาไม่ได้เลือกหรอกสิ่งที่เขาเลือกคือครอบครัวนั่นแหละคนที่คุณไปดิวด้วย คนที่คุณไปดิวด้วยเขาอาจจะ มีสิ่งที่เขามุ่งหวังซึ่งไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปแทรกกลางระหว่างใครก็ตามที่มีครอบครัวแล้วเขาบอกว่ารักเรามันคือไม่จริง เขารักครอบครัวเขามากกว่าเขารักครอบครัวเขามีความผูกพันเขาบอกว่าเขารักเราแต่เป็นรักแบบไหนต้องถามว่ารักแบบไหนก่อน รักแบบไหนรักแบบ เราสองสามคนเหรอแล้วว่าใครคนหนึ่งในช่วงจังหวะ ระยะเวลาหนึ่งจะรักคนได้ หลายๆคนเหรอลักษณะแบบนั้น ไม่ชัดเจนค่ะถ้าคุณไปแทรกกลางระหว่างใครหรือใครมาแทรกกลางระหว่างคุณกับครอบครัวรักนั้นคือภาพลวงตาค่ะ อ่ะ ไปดูซิว่าคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะคนที่คุณรักเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ Page of Swords สี่ถ้วยเขากักเนี่ยรักจริงหรือเปล่ารักหรือแค่กักคะ สี่ดาบเขาคิดยังไงกับคุณ บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่อยู่กันมาเนิ่นนานยาวนานอาจจะมีเงินมีทองมีผลประโยชน์ ทางการค้าคู่ค้าคู่สัญญาเจ้านายลูกน้องได้หมดเขาคิดยังไงกับคุณหรอเขาแค่กักเราไว้ค่ะสี่ถ้วยสี่ดาบสี่เหรียญ <laughs> ไพ่หมายเลขสี่ทั้งนั้นเลยอะ สี่ถ้วยเซ็งนั่งเซ็งนั่งเบื่อ เราไม่อยากได้ใยดีกับสิ่งที่เราเป็นและเราก็ไม่แน่ใจในสิ่งที่เราเลือกเราตัดสินใจว่ามันจะถูกต้องหรือไม่ลังเลที่ฉันเลือกเธอฉันเลือกผิดฉันตัดสินใจผิดฉันคิดผิดสี่ดาบเหนื่อยแล้วกับความสัมพันธ์นี้ไม่ไหวแล้วถอยดีกว่ากับความสัมพันธ์นี้มันไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นี้มันควรจะถอยห่างสักพักหมดแรงกายแรงใจจะนำพา ตัวเองไปสู่ความสุข สี่เหรียญกักกักหรือบางคนอาจจะไม่ได้พูดความจริงต่อกันก็ได้ เวลาคนเราแสดงออกทางสีหน้าแววตาหรือทางแสดงออกอะไรก็ตามชอบแสดงออกในสิ่งที่ตรงกันข้าม ในบอกว่าไม่อยากได้ฉันมีความสุขดีแต่จริงๆแล้วใจร้อนรนทุรนทุรายจะตายอยู่แล้วหรือบางคนก็กักกักคนอื่นไว้บางคนก็กักความรู้สึกที่จะไม่บอกหรอกว่าฉันรักเธอน่ะ มันกักกักหรือบางคนก็อยากมีใครไว้เป็นตัวเลือก ลักษณะแบบนั้น เขารักคุณจริงไหม King of Cup ค่ะ The Sun คุณคือความสุขคุณคือความสุข King of Pentacles ความสุขคุณคือความสุขและคุณคือความสุขแต่สิ่งที่ได้รับ เขาอาจจะมองว่าคุณน่ะเป็นความสุขที่มาเติมเต็มใจเขาแต่ว่าเขาไม่ได้รับเต็มที่ไม่ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วย เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมสักเท่าไหร่ หรือคุณสองคนต้องมีข้อตกลงร่วมกันว่าคุณสองคนจะยืนอยู่สถานะอะไรกับความสัมพันธ์นี้กันแน่ ใช่ไหม เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ The High Priestess เขาเจ้าชู้ป่ะคนที่คุณเดียวโดนจะเขาเจ้าชู้หรือคุณเจ้าชู้หรือใครเจ้าชู้เขาไม่ได้ปล่อยมือจากคนเก่าเขาค่ะเขาแค่อยากมีคนใหม่ซึ่งเขายังตามหาไม่เจอเขามีใครในความสัมพันธ์ หลายหลายคนด้วยเขาต้องการอะไร ต้องการความชัดเจนมั้งตอนนี้ไม่มีใครคนนี้เป็นคนรักเป็นคนในความรักอยู่และไม่มีสถานะ กังวลใจมากนะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ เจ็ดดาบถูกแทงมาหรือไม่คะถูกโกหกมาไหมคุณโกหกเขาหรือเขาโกหกคุณมีใครบางคนในที่นี้หว่านล้อมให้คุณได้หลงไหลมีใครในที่นี้พยายามปลอบประโลมให้คุณได้อยู่ตรงนี้เพื่อความสุขเพื่อประโยชน์ของเขาเองไม่ใช่เรา นะจ๊ะโอเคไหมเพราะฉะนั้นคุณนะบางทีคุณก็มีเซนส์นะเซนส์แรง ฉลาดรู้เท่าทันคนเพียงแต่ว่า เราฉลาดเรารู้แต่เราก็ยังทำใจไม่ได้เพราะเรารักเขาไง ไพ่สลับกันได้ อะ ไพ่แนะนำระวังคนโกหกค่ะ ระวังถูกแทงข้างหลังระวังคนคิดไม่ซื่อ ไพ่แนะนำบอกว่าในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าอนาคตแห่งความสัมพันธ์ไม่มีจะคบไปเพื่ออะไรถ้าคุณรู้ว่าคุณคบกับใครคนนี้สุดท้ายไม่ได้ตบไม่ได้ตังไม่ได้ตังไม่ได้มีชีวิตคู่ที่ดีคุณรู้อยู่ตั้งแต่แรกที่คุณเดินเข้าไปและคุณอยากมีเขาไว้ทำไมคุณตอบตัวเองให้ได้ก่อนโอเคไหมถ้าคุณบอกว่าเขาคือความสุขทั้งที่ความสุขมันเป็นชั่วครู่ชั่วยามไม่ได้มีอนาคตในความสุขถ้าคุณอยากได้สิ่งนั้นก็ไปต่อก็ไปต่อ แต่ถ้าไม่คุณมองว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเรารู้ทั้งรู้รู้แต่แรกรู้แต่แรกรู้หมดแต่อดไม่ได้หรือรู้อะไรก็ตามก็ การตัดสินใจที่คุณจะอยู่ในความสุขหรือความทุกข์นั้นอยู่กับคุณเลย การที่เราตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตเราย่อมได้รับผลของการตัดสินใจนั้นๆเสมอค่ะไม่มีอะไรที่เราไม่ได้รับเราตัดสินใจผิดคนที่เสียใจคือเราเราตัดสินใจพลาดคนที่เสียใจก็คือเราไม่ใช่คนอื่นเพราะฉะนั้นผลของการตัดสินใจเราย่อมได้รับเสมอถ้าตัดสินใจถูกตัดสินใจดีเราก็มีความสุข happy ดีดาแต่ถ้าตัดสินใจผิดก็ลองตัดสินใจใหม่ดูนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ